เราสามารถรู้ได้ว่าคนที่กินกล้วยมีอุปนิสัยยังไง
แค่กินกล้วยกับหูจักว่าเป็นคนมีนิสัยแบบใดผ่านอย่างมาเนี่ย
ใช่สำหรับคนที่ยังไม่เคยผ่านการมีความรัก ลักษณะการกินกล้วยจะกินอย่างนี้
เฮ้ย
นะ
คือเอาเมื่อบี
เอากินจังไหนก็ได้ตัวเพราะท่านมีผู้ใดเหลียวเบิ่งไหม สำหรับคนที่กำลังมีความรักใหม่
เริ่มสิมีผู้เบา
ๆลักษณะการกินกล้วยจะกินอย่างนี้
เออแล้ว เอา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  คือคือแข้งขาคือส่งสีอายวัดในวัดหนึ่ง
เอารู้แล้วว่ามีคนแอบมองนะ
อ๋อเริ่มมีผู้เบา
สำหรับคนที่ผ่านการมีความรักมาอย่างโชคโชนลักษณะการกินกล้วยจะกินอย่างนี้
กินแบบใดครับพวก เอาว่าอายพี่อายน้อง
บัวมันลึงแล้ว
เจ้าสิไปซื้อหยังอีก เสื้อผ้าคือกองอีเล่ล่ะอยู่เฮือนนั่น
โอ้ยข่อยสิซื้อเสื้อใน ซุ่มนั่นมันเก่าอย่างมันยืดเบิดแล้ว
ว่ายืดมันก็สิยืดพร้อมกันเบิดซุโตนบ่เดี๋ยวนี้แม่นบ่ใส่ก็บ่มีผู้ใดรู้จักดอกนมน้อยๆนึง
เอาเท่าห้านี่แหมแล้วกางเกงในเจ้าซื้อเฮ็ดหยังสนะ
เอาส่งในข่อยมันบ่ได้ยืดแหม
เอามันบ่ยืดก็แฮงบ่จำเป็นต้องใส่ตัว ซื้อไปหาซะแต่หยังซั่นน่ะแล้วเบิ่งซ้ำบักแข้งขมนี่
เอา
บาดนั้นเว้าให้แต่ผู้อื่นเจ้าของเด้สั่น
โอ้ย
มึงสิไปหยังโลตัส
ว่าจะไปซื้อหมักนัด
เลือดไหล ภาษาซื้อบักนัดแลไปฮอดโลตัสมึงคือบ่ไปซื้อตลาดนัด
โอ้ยมันบ่แซ่บคืออยู่โลตัส
ให้กูเฝ้าเฮือนผู้เดียวมันแหงอันตรายสารพัด
นั่นละ อยู่บ้านเฮาให้มีแต่คนจรจัด
โอ้ยกูละเมื่อยน้ำสารอาด เป้าน้ำมึงกูละอึดอัด
ยืนตากฝนล้มกันมันแห้งสิเป็นวัด สรุปแล้วเจ้าสิเฝ้าเงินนะค่อยอยู่บ่นี่
โอ้ยเฝ้าบ่ได้
โอ้ยเฝ้าให้ซ้ำนี่ก็บ่ได้เนาะ ค่อยสิเฝ้าไปโลตัส
โอ้ยกูจะไปตลาดนัด
เฮ้ย
กูจะไปหาซื้อปลากัด
เฮ้ย
แล้วแล้วกูจะไปหาตามหมอนัด
เฮ้ย
จังสิโง่มาหาหลวงพ่ออยู่วัด
ว้า
เฮ็ดหยังงั้นหน้ากระจกหั่นน่ะ
ข่อยก็แง่งเบิ่งเจ้าของนี่แหล้วคือมากูหายคักแท้
งามอยู่ หน้าว่างูสิงมาโลด
มึงเว้าหยังกว่า
บ่ได้เว้าหยัง บ่ได้เว้าหยังได้อล่ะ
โอ้เว้านำเมียนี่เอาความจริงใจมาเว้าในแม่ เอาเจ้าเว้าเอาความจริงมาดู
อีหลีนี่
เออ
ให้เว้าความจริงแม่นบ่
แม่น
หน้าคือหวกนี่
มึงคือเว้าให้กูคักแท้เอ็น
เอ้าก็ไม่เว้าความจริงเนาะ ก็เว้าเลยดิสิว่าจังไดเนาะ
โอ้ย บักผีกินกะมับมึงเอ้ยเว้าให้กูดูดีแน่ก็บ่ได้เนาะ กูให้โอกาสมึงอีกเทื่อนึง ย่องจังใดก็ได้ย่องให้กูดูดีนี่
อีกเทื่อนึง
เออ
อาทิตย์โตซองเบิ่งในกระจก นั่นละมันถูกต้องแล้วเอา
มึงคือเว้าให้กูคักแน่แท้
นี่ว่า
นี่มึงย่องให้กูดูดีที่สุดแล้วแม่นบ่
เอ้ยย่องก็ย่องไปแห้งแล้วเสียว่าจังไดอีกหน้ากวนปอบท่ารีบรถ
สวัสดีจ้าพ่อหมอ
เออสบายดีลูกเอ้ย มามามาขึ้นมาพี่ มาเที่ยวนี่ละระวังให้ดีได้มาเที่ยวก่อนมึงบ่ได้อ้วนป่านนี้ได้มาเที่ยวนี่ละใครอึ้งลึงอึ้งลึงขึ้นคืออึ้งเผานี่ ว่ามึงมีเกณฑ์สิเป็นเบาหวานได้นี่
ห่วย คือว่าจังสั่นเนาะบัดนี้เนาะโอ้เว้าบ่เข้าหูซะละเว้ย เจ้าก็คือกันเด้อพ่อหมอเด้อ
เป็นหยังล่ะ
ข่อยว่าเจ้าก็มีเกณฑ์สิปากแตกไวๆนี่ล่ะ
เนาะว้าย มีเกณฑ์สิปากแตก
แม่น คันข่อยอยู่โดนก็หนีย่านไปจังสั่นล่ะบอกไปบอกมาเมื่อก็ดอก เออ
เอา
ลาก่อนเด้อพ่อหมอเด้อ
เดี๋ยวขาคู่ขาค่ายเก้าสิบเก้าผุดมามามากลับมาสก่อน
บ่บ่บ่มันอยู่โดนมันใจหายวะไปเบิ่งหมองอื่นก็ได้ดอกมันบ่ยากดอกท่วงอีหยังก็ท่วงไปทั่วทีบทั่วแดนเว้ยว่าเฮาคืออึ่งเผาวะนี่แหมมีโอกาสสิเป็นเบาหวานอีกต่างหากบัดเพิ่นหั่นนะหน้าแลๆดำๆซะล่ะจักหน่อยก็ตับแข็งตายล่ะหั่น
ว้าย